Yo what's up สวัสดีวัยรุ่น Grow a Garden ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้พี่จะมาสอนวิธีการปั๊มกล่องนะครับ ก็คือวิธีการปั๊มอันนี้เราสามารถยืน เอ เอฟ เค แบบใส่ผลได้แบบชิลๆเลยนะครับท่านผู้ชม และก่อนที่ทุกคนจะไปดูทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พี่กันด้วยนะครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงอันนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมก็คือหนูกับไอหมูนี่มันต่างกันยังไงครับ ระหว่างไอรัตทุยตัวนี้กับไอหมูอ้วนตัวนี้ครับมันต่างกันยังไงนะครับ หลักการมันนะ ก็คือไอเจ้าหมูอ้วนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเราสามารถใส่ผลอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ต้องติดสถานะนะ คือไอหมูนี้มันกินเรียบเลยนะครับท่านผู้ชมคือไม่ต้องมีผลติดสถานะอะไรเราก็สามารถเอามาปรุงแล้วเอาให้มันมากินได้นะครับท่านผู้ชม แต่ไอหนูรัตทุยนี้พวกผลไม้อะไรต่างๆนะครับที่เราจะเอามาปรุงใส่เครื่องนี้ มันต้องติดสถานะเท่านั้นนะครับ มันถึงจะกินนะครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่จะมาสาธิตให้ดูนะ อันนี้คือพี่เพิ่งปรุงเพิ่งเสร็จนะปุ๊บอันนี้คือพี่เอาผลที่ติดสถานะมาใส่นะเดี๋ยวนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมผลพี่มันจะติดสถานะมันจะขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็คือเราสามารถเอาให้หมูกินได้นะ แล้วหมูมันก็จะมีหลอดสีฟ้านะครับ แล้วก็เผื่อใครถามนะว่าว่าหลอดสีฟ้าคืออะไรมันจะเป็นแบบ feel แบบสมมติถ้าเราใส่ครบนะครับ มันจะเร่งในการปรุงอาหารนะเร่งเร่งเวลาในการปรุงอาหารนะครับอาจจะเร็วขึ้นคูณสองคูณสามคูณสี่นะครับท่านผู้ชมมันจะมีทั้งสามเลเวลนะเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับแต่มันไม่สำคัญสักเท่าไหร่แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่จะมาลองเอาอาหารให้หนูกินนะว่าเราจะได้อะไรนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเอาให้มันกินปุ๊บเราสามารถยืน เอ เอฟ เค ปั๊มแบบได้แบบชิวๆเลยนะครับหุ้ยได้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นของในของตกแต่งนะครับปุ๊บเดี๋ยวพี่ขอเอา seed pack ก่อนละกันนะครับท่านผู้ชม seed pack seed pack พี่อยู่ไหนอ่ะโอ้ไม่ใช่อ่ะมาครับท่านผู้ชม seed pack เดี๋ยวพี่ขอแบบลองเปิด test ดวงก่อนนะครับสักแป๊บหนึ่งปุ๊บเราจะได้อะไรขอให้ได้ ศูนย์จุดห้า แล้วกัน โอ้โห คือโคตรเกลือ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการปั๊มกันเลยนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะท่านผู้ชมต้องมีไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับโคดามะปะมันชื่อว่าโคดามะปะนี่ครับท่านผู้ชมนี่ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับนี่โคดามะนะครับท่านผู้ชมไอ้เจ้าตัวนี้หาจากไหนหาได้จากกิจกรรมไอ้เซนนะครับเซนกับอ่า Corrupted ปะน่าใช่นะมันมีสองแบบสองแบบนะครับไอ้โคดามะกับไอ้อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสีแดงๆนะครับเวอร์ชันชั่วร้ายสูตรวิธีการปั๊มอันนี้พี่จะใส่ไอ้โคดามะไปแปดตัวนะครับท่านผู้ชมแต่ขอแนะนำนะอ่าถ้าเราเวลเยอะๆไอ้พวกเวลนี้เยอะๆมันจะมีโอกาสแบบโอ้โหได้ของแบบเยอะๆมากๆเลยนะครับและอย่างต่อไปนะครับเราต้องมีพืชไอ้จากกิจกรรมไอ้ตรงเซนนะครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นพืชอะไรก็ได้นะแต่พี่จะขอเอาพืชอันนี้มาละกันนะครับยิ่งแบบเยอะๆยิ่งดีนะสักห้าสิบต้นสามสิบต้นน่าจะดีนะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้หาได้จากไหนก็หาได้จาก seed pack อันนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะลองสาธิตเปิดให้ดูนะครับสักหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะได้อะไรนี่เนี่ยไอ้ตัวไอ้แลเนี่ยครับนี่แต่นี่คือ <laughs> พี่เกลือนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเอาใหม่เอาใหม่นะครับเราจะเกลือหรือเปล่า โคตรเกลือไม่ดีกว่านะครับท่านผู้ชมคือไม่สุ่มแล้วคือโอ้โหคลิปนี้รู้สึกว่าเกลือแบบเกลือมากๆเลยนะครับแล้วก็พอเราปลูกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เราก็พี่พี่ใส่ตัวโคดามะไอโคดามะไปแปดตัวนะเนี่ยเวลมันอาจจะน้อยคือโอกาสมันออกจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับก็คือบางตัวก็ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมนี่ตัวนี้ก็ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพี่จะมาลองเก็บดูนะครับคือโอ้โหเราสามารถปั๊มแบบรัวๆเลยนะครับเราสามารถดูผลแบบรัวๆเลยนะครับปึ๊บนี่ครับท่านผู้ชมติดแล้วอันนี้คือติดแล้วนะครับนี่ถ้าติดแล้วมันจะเป็นแบบประมาณนี้นะนี่เราต้องดูดีๆนะครับนี่อันนี้คือติดแล้วนะครับท่านผู้ชมปึ๊บผลมันจะไม่หายนะครับท่านผู้ชมนี่เราสามารถเก็บได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โห คือแบบ เอ เอฟ เค แบบชิลๆเลยนะครับ <laughs> อันนี้คือผลพี่แบบเต็มแล้วนะครับคือก่อนหน้านั้นก่อนที่พี่จะทำคลิปพี่ลองมาเก็บดูแล้วนะครับท่านผู้ชมเออพี่ลืมบอกนะครับท่านผู้ชมคือสูตรอันนี้มันเป็น วี หนึ่ง นะครับคือพี่มีทั้งสามสูตรนะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปออกมาอีกสักสองคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปนะครับท่านผู้ชมอันนี้พี่จะตั้งชื่อคลิปว่ามันมีมันเป็น วี หนึ่ง นะไอสูตรปั๊มมันเนี่ยนี่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นพวกผลที่มันติดสถานะไอทันคิวนะครับท่านผู้ชมนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหก็คือแบบเราสามารถเอามาใส่นี้ได้นะครับนี่คือเราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับท่านผู้ชมพี่แนะนำนะวิธีการใส่นะครับใส่ให้มันถึงสีไอ้เขียวๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยใส่ให้มันถึงหลอดสีเขียวๆนะแต่มันแล้วแต่สถานะเออแล้วแล้วแต่ขนาดผลด้วยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือแปดสิบมันถึงยังน่าจะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือใส่ไปอีกหนึ่งผลละกันนะครับอันนี้ผลอันนี้ไม่ติดเราต้องดูดีๆนะครับนี่ครับคือมันหนึ่งร้อยอันนี้คือสิบสองนาทีนะแต่ถ้าแบบมันมีผลที่เล็กกว่านี้นะครับน่าจะประมาณสิบนาทีนะครับแต่นี่คือแบบ ปึ๊บก็ถือว่าไวอยู่นะครับท่านผู้ชมและหากใครที่กำลังมองหาร้านขายสัตว์เลี้ยงราคาถูกพี่ขอแนะนำ DDeed Shop ราคาโคตรถูกมาครับท่านผู้ชมอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับว่าว่าแต่อะฮะ ไม้นี่มันมาแต่ไหนวะ <laughs> พี่รู้แหละมันมาแต่ไหนคุณดู มันน่าจะบั๊กนะมันเป็นไม้คนอันนี้หรือเปล่าพี่ว่าอยู่ไม้หายมันไปไหนครับท่านผู้ชมไอ้ไม้ <laughs> คือมันมาอยู่ตรงนี้โอ้โห มาครับคนดูอันนี้คือพี่ใส่เองนี่ครับไอพี่ใส่พืชไอทันคิวที่มันติดทันคิวไปใส่เอลงไปในหม้อนะครับนี่ตัวสถานะทันคิวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรนะครับอันนี้เราได้ซุปนะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็จะติดสถานะนะครับอันนี้คือซุปติดสถานะทันคิวนะครับคนดูก็คือปุ๊บอันนี้คือลองเอาให้หนูแล้วจะทุยนะครับปุ๊บเราจะได้อะไรโอ้โห โอ้โหนึกว่าจะได้ไข่นะครับแต่มันไม่ได้ไข่นะครับคนดูมันมัน feel แบบคล้ายๆมันสุ่มนะครับคนดูดูตรงนี้ได้นะนี่ครับก็คือโอกาสในการสุ่มออกนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าโอกาสมันเยอะกว่าไอ้กล่องกับไอ้ไข่อะครับท่านผู้ชมทำไมมันไม่ออกอะมันออกแต่พวกไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณดู โอ้โห แต่มันไม่ออกอะไรไม่ออกไข่เลยครับท่านผู้ชม แต่มันเราสามารถยืน เอ เอฟ เค ทำได้แบบชิวๆเลยนะครับเนี่ยก็คือเรายืนตรงนี้ครับไปหาอะไรทำก็ได้นะครับเนี่ยเอาไม่ใช่ดิเออนี่เนี่ยไอ้พืชที่มันติดสถานะทานิคิวนะครับโอ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ปุ๊บแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เหลือหกนาทีแล้วนะปุ๊บนี่ประมาณถ้าเราเอาอันเล็กๆใส่นะครับประมาณสักห้านาทีหกนาทีนี่แหละครับท่านผู้ชมไม่ต้องสิบนาทีเหมือนตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมโอ้โห อันคือนี่คือมันเกินคือมันนานอย่างนานอย่างมากนะครับท่านผู้ชม ก็คือราวๆประมาณถ้าเราใส่พืชเล็กๆนะครับไอ้พวกผลอันนี้นะครับที่มันติดสถานะทานคิวนะครับเล็กๆนะประมาณสักไม่ถึงหนึ่งโลปะไม่ถึงหนึ่งโลนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็คือเราเอาเล็กๆมาใส่เนี่ยครับสักห้าผลเนี่ย เนี่ยมันก็อยู่ขีดเขียวๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่มันก็จะเหลือประมาณห้านาทีหกนาทีนะครับก็จะไวแบบโอ้โหไวอยู่นะครับรู้สึกห้านาทีหกนาทีเนี่ยก็ไวนะครับเราสามารถดูหนังอะไรรอได้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ขอฝากไว้อีกหนึ่งร้านด้วยนะครับร้าน DDeed Shop นะครับร้านขายสัตว์เลี้ยงราคาถูกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย